เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวตัวละครสาย support น้องหลงหลงแห่งหอแก้วเจ็ดสมบัตินะครับในเกมถังซาน MMORPG ตัวละครที่แจกฟรี 7 วัน และเป็นตัว heal ที่สำคัญมากๆในการลงดันต่างๆของเรา ว่ามี skill อะไรกันบ้าง ความสามารถอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เสมอไหร่ล่ะ วันนี้เราอยู่กับเกมถังซาน MMO นะครับกับตัวละครที่วันนี้จารจะมารีวิวนั่นคือตัวละครแจกฟรีนะครับตัวละครนี้เนี่ยเราทำ quest 7 วันเรารับตัวละครน้องฟรีไปเลยนะครับ quest เนี่ยถามว่ายากไหมก็แนะนำว่าเคลียร์พวก quest รองเคลียร์ quest ตีกระดูกอะไรต่างๆเคลียร์ quest เมืองให้เยอะที่สุด มันจะทำให้เราเล่นง่ายนะครับถึงแม้จะมีระบบนำทางบางอันมันก็จะมีบางอย่างที่ค่อนข้างจำกัดเวลาดังนั้นต้องทำกันไว้ดีๆนะครับสำหรับน้องหลงหลงหอแก้วเจ็ดสมบัตินะครับก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่ามันเป็นสายช่วยเหลือ support ที่ดีที่สุดในเกมนะครับ ในเกมนี้ก็เช่นเดียวกันเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยตัวละครในเกมนี้เนี่ยยังไม่มีสายช่วยเหลือระดับ SSR นะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะมีลองลงมาหน่อยคือตัวนี้แจกฟรีนะครับตัวนี้แจกฟรีตอนเล่น2วันธรรมดา ส่วนตัวนี้เนี่ยแจกฟรีโดยทำ quest นะครับทำ quest ประจำวัน 7 วันนะครับในระยะเวลาทั้งหมด 13 วันนะครับถ้าเราทำเสร็จครบเนี่ยทันเวลาเราพอดีเรารับตัวละครน้องไปเลยนะครับโดยน้องเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่บางคนเนี่ยอาจจะสามารถ เรียกว่าเพิ่มโควต้าการหาโดยการกดเลือกน้องไปก็ได้นะ กดเลือกน้องไปก็ได้นะครับสักตัวหนึ่งแล้วก็เลือกตัว damage สักตัวหนึ่งจารก็แนะนำอย่างเป็นตัวละครเบญจมาศเดี๋ยวไว้รีวิวคราวต่อไปแล้วกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีเพราะว่าถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะมี damage ที่ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าการที่เราไม่มีตัว buff เลือดให้เราเนี่ยเวลาไปสู้กับบอสอะเราตีแรงก็จริงแต่บอสมันก็ตีแรงเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะสายที่ไม่ได้เติมหนักเติมอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยตัวละครอย่างตัวน้องหลงจะเป็นตัวละครที่จำเป็นมากๆเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องหลงกันนะครับว่ามีความสามารถอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็น skill ดาวนะครับก็คือ skill ยิ่งเราเนี่ยได้ตัวละครซ้ำมากเท่าไหร่เราก็เพิ่มดาวได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับก็คือ เอฟเฟกต์นี้นะครับเมื่อหยงหลงเนี่ยอยู่ในทีมต่อสู้นะครับอัตราโจมตีของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 5% นะครับ อ๋ออัตราคิทีมเราเพิ่มขึ้น 5% เราก็เพิ่มไปจนสุดสูงสุดที่ 10% นะครับอัตราการโจมตีนะก็ถือว่า กลางๆนะครับเพราะว่าถังคอนรีวิวเขาที่แล้วเป็น cri damage นะครับ skill passive ติดตัวครับ เมื่อมีคู่หู Soul Master จะได้รับเลือด heal นะครับ 1.5% นะครับแล้วก็บวกเลือดให้เราอีก 1,200 นะครับอุ้ยอันนี้ถือว่าดีเหมือนกันนะลง PUP ก็ดีนะครับฮิวเลือดได้แล้วก็มีเลือดที่หนักดังนั้นเนี่ยเราก็ไปอัด damage ให้สุดไปเลยตัวหลักเรานะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนจะเลือกเล่นหอแก้วเป็นตัวหลักมีนะหอแก้วเป็นตัวหลักมีแต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันมีวิญญาณยุทธคู่สามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าการเล่นหอแก้วช่วงต้นเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากถ้าเราหาตัว damage ไม่ได้ถึงจะ heal ดีอะไรแค่ไหนนะครับการทำ damage มันจะค่อนข้างตืดๆนิดนึงแต่ว่าเป็นตัวละครที่แต่ละตี้ที่ลงดันเนี่ยมีแต่คนต้องการนะครับมีแต่คนต้องการตัวพวก ไอ้คนวิญญาณยุทธเริ่มต้นเป็นหอแก้วครับมีแต่คนต้องการตัวทั้งนั้นเลยนะ งั้นก็อันนี้ก็ถือเป็นความสามารถที่ดีนะครับแล้วก็ passive เสริมนะครับ passive เสริมของน้องเนี่ยเขาบอกว่ายิงกระสุนเวทมนต์นะครับไปทางเป้าหมายต่อเนื่องสร้างความเสียหาย 78% ของพลังโจมตีเป้าหมายนะครับแล้วก็การเพิ่มระดับจะทำให้พลังโจมตีสร้างได้สูงสุดถึง 120% เลยนะครับโอ้โหความเสียหายจะเพิ่มสูงสุดถึง 120% เลยใครบอกว่าสายหอแก้วเนี่ยฮิวอย่างเดียวนะโจมตีก็แรงใช้ได้นะครับโจมตีก็แรงใช้ได้แต่ว่าตัวนี้ฮิวเลือดโหดมากบอกเลยฮิวเลือดดีมากๆครับดีสุดๆจำเป็นมากๆในทีมนะครับ แล้วก็ทักษะวิญญาณที่1นะครับ9สมบัติหอแก้วนะครับทักษะใช้งานอันเนี้ย หอแก้วเจ็ดสมบัติเนี่ย เคลื่อนที่ไปยังเพื่อนนะครับเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตต่ำสุดให้กับ ปัจจุบันของเพื่อนร่วมทีมเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตของเป้าหมายนะครับของเพื่อนร่วมทีม618บวกกับ 46% ของพลังโจมตีนะครับทุกๆวินาทีเลยและเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับทางด้านของหอแก้วขึ้นเป็นเวลา8วินาทีโดยเอฟเฟกต์9สมบัติแห่งแสงเนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากผู้สวมใส่จะเพิ่มขึ้น 20% นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีเป็นเหมือนเขตแดนแหละที่ทำให้วงหอแก้วมันเป็นวงขึ้นนะครับและทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้รับ buff จากวงนั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ของปีทางด้านของทักษะเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าแรงเพิ่มมากขึ้นรวมถึง buff ที่เพิ่มมากขึ้นที่เป็น buff stack นะครับอันนี้ ยิ่งเพิ่มการฟื้นฟูบวกกับเพิ่ม stack ของตัว เขตแดนของเรานั่นเอง ทักษะวิญญาณที่2ครับจิตวิญญาณแห่งหอแก้วนะครับทักษะนี้เนี่ยก็ cooldown 10 วินาทีนะครับ เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมสูงสุดนะครับ 8% นะครับบวกกับ 880 เป็นเวลา 8 วินาทีนะครับขยายการโจมตีนะครับก็คือเป็นทักษะเพิ่มการโจมตีเพิ่มระดับของการโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีพลังโจมตีสูงสุดก็คือตัวหลักของเรานั่นแหละนะก็ได้รับไปนะครับ 8% นะก็บวกกับ ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะอันนี้ต้องใส่อ้างอิงจากตัวละครตัวเองด้วยนะครับ ทักษะที่3นะครับ เพิ่มพูนนะครับทักษะนี้ cooldown 8 วินาทีนะครับ เพิ่มพลังวิญญาณนะครับให้กับปาร์ตี้ฝ่ายเดียวกันที่มีเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตต่ำสุดในปัจจุบันนะครับทำให้ได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตทุกๆวินาที เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุดเนี่ย370 หน่วยเลย บวกกับ 46% ของพลังโจมตีตัวเองทุกๆวินาทีครับดังนั้นเนี่ยพลังโจมตีของหลงหลงยิ่งเยอะเท่าไหร่ ยิ่งเป็นผลดีนะครับที่ทำให้ เราฮิวเลือดได้หนักขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ทักษะที่4นะครับเราจะทำให้เขาเรียกว่า ความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับก็คือการสร้างความเสียหายไปยังตำแหน่งนั้นน่ะ ของพลังโจมตีสูงสุด8เป้าหมายในระยะของการโจมตีนะครับทำให้เป้าหมายติดสถานะ stun หรือว่ามึนงงเป็นเวลา2วินาทีนะครับโดยความเสียหายของ stack ที่มันเป็นทักษะนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นจะเห็นว่าน้องหลงหลงเนี่ยไม่ได้มีดีนะครับแค่เพียงของการ support แต่ในส่วนของการที่เอาไป buff เนี่ยน้องเองก็ดีด้วยเช่นเดียวกันงั้นเดี๋ยวจารจัดทีมก่อน นะครับโอเคเดี๋ยวจารใส่น้องไปตัวเดียวแล้วก็พาไปตีสัตว์วิญญาณซะหน่อยครับคือบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่จารเองก็ชอบนะเพราะว่า น้องฮิวดีนะครับน้องฮิวดีมาก นี่ลงอันนี้ดีกว่า ไป เดี๋ยวเราไปนะครับ ลุย let's go นะครับคือถ้ามีน้องฮิวเลือดอยู่เนี่ย มันน่าจะได้แต่ว่าอันนี้สัตว์วิญญาณมันค่อนข้างปีสูงนะและตัว damage จานอาจจะไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะไหวแค่ไหนตัวเดียวพอครับ ใส่แค่ตัวเดียว แต่ว่าถ้าหากว่าใครไม่มีเนี่ยใส่น้องให้ถังสารถะได้นะครับใส่น้องให้ถังสารถะก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวจะให้ดูครับ นะครับเดี๋ยวน้องหลงจะฮิวเห็นไหมน้องหลง buff ขึ้นเรื่อยๆเราดู buff จากบนจากใต้ตัวละครได้ครับเห็นไหมอันนี้คือ buff ครับ buff หอแก้วมาแล้วครับ buff หอแก้วบวกกับ buff วิลานที่เราใช้นะครับ บอกเลยว่าคิ จันชอบสายวิลานมากนะวิคิ200,000น้องหลงก็เป็นตัวละครที่มันจะ skill เองนะครับโหแต่ว่าน้องหลงใกล้ตายแล้วล่ะ น้องหลงยืนใกล้เกินไปลูกหลบหน่อย อุ้ยแต่ว่าฟื้นฟูเลือดตัวเองบวกกับเราด้วยนะครับเห็นไหมเลือดเราฟื้นตลอดครับบวกกับตัวละครที่เราใส่ของมาเป็นดูดเลือดไปด้วยมันก็เลยแบบง่ายนะครับแต่ว่าจะตีมอนให้ตายเนี่ย damage ตัวเดียวอาจจะยังไม่ค่อยเพียงพออุ้ยคี200,000จันโคตรชอบเลยนะสายเวลาเรากันอ่ะ ใครชอบสายเริ่มต้นที่แบบมันๆนะแต่ว่าต้องเอาตัวเข้าไปแทงเขาหน่อยนะครับก็เลือกน้องวิลาโลกันมาได้นี่เห็นไหม buff ดีเห็นไหมเนี่ยครับนี่คือเขตแดนวนวงวงเห็นปะเป็นวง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 อย่างเงี้ยวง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 ปะวงวงเนี่ยนี่คือวงที่ทำให้เราฟื้นฟูเลือดบวกกับ boost damage ให้กับเรานะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการลงในตีด่านปกติหรือว่าจะเป็นการลงใน PVP นะครับ น้องหลงหลงเป็นตัวละครที่บอกเลยว่าจำเป็นมากๆนะเพราะว่าการที่เราเนี่ยลองไปเจอทีมที่สูสีอ่ะ สูสีหน่อย แต่ว่าอาจารย์อาจจะแพ้ได้นะพลังอาจารย์ต่ำกว่าเขานะครับไปลุยกันครับใน PVP หลงหลงก็บอกว่าก็ boost ได้ดีนะจริงๆเนี่ยถ้าเราสามารถแบบ กำหนดตัวน้องๆได้มันก็ดีเหมือนกันเนาะว่าตัวน้องๆอยู่ตรงไหนมันชอบเดินเข้าไปในกลางวงอะครับ มันชอบเดินเข้าไปกลางวงแล้วแบบ มันเป็นเป้าโจมตีอะไรครับแล้วเปิดเห็นปะแล้วเปิดวงหอแก้วมาครับ อุ้ย เลือดฝั่งเราเนี่ยแบบ save เลยบวกกับพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นบวกกับการใช้ระเบิดวงแหวนของเราเมื่อกี้นี้ อุ้ยแต่ว่าเลือดฝั่งตรงข้ามตัวหลักเขาเลือดแทบไม่ลดเลยครับตัวหลักเขาเป็นหอแก้วครับ อ๋อเขาเล่นตัวหลักเป็นหอแก้วนะครับแต่เขาติด stun จากหอแก้วเรามาครับ ทีนี้ เราก็เป็นการลุมแล้วล่ะงั้นเราก็สวปออกมาครับ สวปออกมาให้ หอแก้วเขาได้เขาเรียกว่าเล่นจังหวะกับเรานะครับ ดูครับจริงๆอ่ะตราบใดที่หอแก้วยังยืนอยู่ในสนามอะเรื่องของการ PVP จันว่ามันดีขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าเรามีดูดเลือดมี boost นะตัวละครฟรีๆแบบนี้อย่าไปลืมทำกันด้วยนะครับ quest 7 วันของฟรี ระเบิดวงแหวนครับรวมกับ buff หอแก้วที่เรา buff ให้เราก็เราอยู่ครับ บอกเลยว่าเลือดไหลเป็นสายน้ำครับ แต่ว่าตัวหลักเขาโหดมากนะเป็นสายหอแก้วนะครับ เขาพยายามสู้นะโอ้โหเขาพยายามฟื้นฟูเลือดครับโอ้โหดูดิเขาก็พยายามฟื้นเลือดเพื่อสู้กับเราครับ ส่วนฝั่งเราก็พยายามทำ damage เพื่อจะฆ่าเขาครับเอาละครับการฟื้นฟูเขาก็หนักเพราะว่าเขาเป็นตัว damage หลักไงเขาเป็นตัว main นะครับเป็นตัวเลือกสายวิญญาณมามันก็เลยฮิวหนักมากๆโอ้ โหจะฆ่าเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะถ้าไม่สามารถ stun หรือว่าหยุดเขาได้ครับ เอาละครับเลือดเขาตอนนี้อยู่ที่ 50% แล้วครับ โอ้โหเขาก็สู้มากๆครับเลือดเหลือ 10% แต่จริงๆเนี่ยเลือกตัวหอแก้วเป็นตัวหลักหุ้ยดูดิดูเขาฟื้นเลือดดิครับเห็นเลือดด้านบนปะ 50% อีกแล้วครับ เขาฟื้นฟูเลือดหนักจริงๆนะ เอาละครับเลือดเหลือ20แล้ววงบีบครับวงบีบเวลาจะหมดครับจังหวะนี้ยังไงครับวงบีบ วงบีบ เราให้ตัวละครเพื่อนเราอยู่ข้างในก็ได้ครับเดี๋ยวเราออกไปสู้เองครับ วงบีบครับ เหลือ 20% หู ใช้เวลาสู้นานมากครับ เขาก็ไม่ยอมจริงๆครับงานนี้ เราก็ไม่ยอมครับแล้วก็จะตายแล้วครับโอ้โหแล้วฟื้นอีก <laughs> โอ้โห ฟื้นฟูเลือดโหดมากนะครับเป็นตัวละครที่ฟื้นฟูเลือดได้ชุบชีวิตได้ครับ เอาละครับ ชนะครับผมเกือบไปเลี้ยวนะเมื่อกี้เกือบไปแล้วอีกสัก10อีกสักตาหนึ่งมานะครับอย่าลืมนะตัวละครฟรีๆแบบนี้นะครับ จริงๆเนี่ยถ้ากำหนดน้องได้มันดีมากเลยนะเพราะว่าจารย์เองก็ไม่อยากให้น้องอยู่ใน ตำแหน่งที่มันโดนตีนอะพูดตรงนะครับ เอาละครับจังหวะนี้ ฝั่งเขาไม่มีหอแก้วใช่ไหม ฝั่งระวังหอแก้วครับแต่เขาตายไปแล้ว1ตัวครับไอ้ถังซานย่าตายไปแล้วครับตัวหลักเขายังอยู่ครับ อ๋อเขาใช้เป็นเสียอู่เสียอู่เก่งใน PVP นะเสียอู่ PVP แรงมากครับแรงกว่าตุ๋ยเซียงอีก แต่ว่าจังหวะนี้หอแก้วเราก็ยังอยู่เนี่ยหอแก้วมันยืนติดตัวเลยมันมีที่ไหนครับ support ยืนกับเราตรงกลางเลยเนี่ยแทนที่จะไปยืนเหมือนพวกเบนจาม่ายืนอย่างปู่พิษเห็นปะปู่พิษเบนจาม่าเขายืนเป็น ยืนหลบตีนอ่ะ แต่นี่อะไรอ่ะตัว damage หลักของเรามัน มายืนกับเราครับ หลงหลงยืนกอดคอตัวเราเลยอ่ะ เอาละครับจังหวะนี้โอ้ยถึกจริงๆเจอหอแก้วอีกแล้วเนี่ย แม่เจ้านี่เราเลือกหอแก้วมาอีกแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้น่าจะชนะไม่มีปัญหาอะไร กำลังจะตายแล้วครับผม ยืนอยู่ในหอแก้วบอกเลยชิวๆชิวๆเรียบร้อย
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับน้องหลงหลงหอแก้ว7สมบัติของเรานะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวฟรีที่คุ้มค่าราคามากๆฮิวเลือดดีนะครับถ้าใครเลือกเป็นตัวหลักมันจะชุบชีวิตได้ด้วยนะแต่ว่าความสามารถของตัวที่เป็นตัวผู้ช่วยเนี่ยมันทำได้เพียงแค่ฮิวเสริมการโจมตีเสริมทักษะวิญญาณนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ครบองค์ประกอบในโหมด support เลยแถมว่าตัวเองยังสามารถมี skill โจมตีได้อีกยิ่งเรามีพลังโจมตียิ่งสูงเนี่ยมันยิ่งจะแบบดีขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เป็นความรู้ให้กับทุกคนได้หากมีข้อมูลผิดพลาดไม่สมบูรณ์ประการใดเนี่ยขออภัยไว้ด้วยนะครับฝากร้าน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยนะครับร้านเติมเกมไม่ว่าจะเป็นเกมมือถืออะไรต่างๆร้านรับเติมเงินจดทะเบียนพาณิชย์อย่างถูกต้องนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะถูก refund คืนเลยสำหรับเรื่องของเพชรหรืออะไรต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอยากเห็นตัวไหนอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย